นี่ปู นี่ไง
ว้าว
นั่น
ว้าว
ปูอยู่นั่นเราว่าเหรอ นาโนไปไหนคะ นาโนไปไหนคะ
เล่นทราย
นาโนไปไปไหนคะ
เล่นทราย
ที่ไหนคะ
ตรงนี้
ที่ตรงนี้อะคะ อะไรนี่ อันนี้คืออะไร ไม้อะคะ
มันมันต้องก้อนหิน
หินเหรอ
อุ้ยอุ้ยอะไรปุ๊บปุ๊บ
มีปูด้วย มีลูกปูด้วย ไหนลูกปู ลูกปูอยู่ในรูเนี่ย ไป เดินไปหาปู นี่ปูอยู่นี่ นี่ไงลูกปู
ลูกโบเหรอ
อืม เดินหาปูไหนหาหอย
หัวใจเลย
อืม
นอนเหยียบของ ว่ายน้ำก่อน
ผิด
อีกข้างนึง อีกข้างนึง
อ่ะป้า
เออไปแล้วปะ
นี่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 
โอ้หอยดิน
เปลือกหอย
เอากลับบ้านไม่ได้นะไว้ดูได้เฉย
ค่ะมาหาปูดีกว่า
เออหาปูดีกว่า
นี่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 
ไหนปูไปไหนแล้ววิ่งไปไหนแล้ว
เรื่องไปไหนเนี่ย
ๆกูอยู่ไหน
ปูวิ่งไปแล้ว
เอ้ย
มันมันเดินติ๊กติ๊กติ๊กแบบนี้
เอาเดินติ๊กติ๊กเลยเหรอ
ปูวิ่งไปแล้วค่ะ ปูวิ่งเร็วมาก
โนมองไม่ทันเลย
เนี่ยปู ปูวิ่งลงรูแล้วค่ะ เนี่ยปูวิ่งลงรูเนี่ย มีรู
แล้วเป็นบ้านปูเลย เนี่ยที่เป็นเม็ดเม็ดนี่ที่มันผุดออกมาใช่ไหม
ใช่
ว้าวปูดีกว่า
ใช่
ปูเยอะมากเลยเนาะ
นี่มันก็เป็นหินแดงชายเด็ดอะไรเขาอะไรกัน หินแดงเหรอ นี่โน้ตเปลือกหอยเต็มเลยนี่ อันนี้เปลือกหอยค่ะ
ทำไมมันมากองแบบนี้อ่ะ เปลือกหอยตาย
เปลือกหอยเต็มเลยนาโนไม่เอา นี่ปูวิ่งนี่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 ปู นี่ไง
ว้าว ว้าว
ปู นั่นแหละว่าวเหรอ นั่นไงปูวิ่งอยู่
โอ้ยปูวิ่งแล้ว
นั่นปูวิ่งอยู่วะ <laughs> นี่ไงปูวิ่งอยู่
ว้าว เอา
ไปแล้ว
ไปไหน
ปู อ่าไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ปูไปไหน ปูไปไหน
ไปไหนไปไหน
อ่า
ฟังด้วย
ไป ปูเข้าบ้านแล้ว
พ่อผมบู
นี่ก็หมีนี่
พ่อเหยียบ พ่อเหยียบปูตายไปหลายตัวแล้ว
นี่เรานี่ นี่ดังเป็ดแล้วเหรอนี่
เดี๋ยวไปเหยียบนะเดี๋ยว
ไม่รู้ว่าปูหรือว่าหอย
น่าจะเปิดหอยมากกว่า
ไปเหยียบมัน
เยอะเกิน
ฮะ
ปูหรือหอยอ่ะ
ไม่รู้
นั่นนั่นนั่นไปดูไปดูดู
ใช่
ไปดูไปดูไปดู
อืมนั่นไงเดินอยู่ไงนี่ไงนี่ไง
อ่า
จับไหม
ไปไหน
จับดูอ่ะจับนะ
ไปดูปูกับไป ไม่
จับ
อ๋อหายไปแล้ว
จับไปดิ
มันแต่มันจับไม่ได้ ฟังด้วย
นี่ นี่นี่ <laughs> หลุดแล้ว
พ่อจับปูแล้ว
อะไรนะหนู
ปูกระดิกกระดิก
นั่นแหละปูไง
ปูกระดิกปูตัวเล็กปูตัวน้อยเบบี
ไอ้ปู
ขอดู
<laughs> ไม่ต้องดูพ่อถ่าย
ไป ไปเดินไปหาปู บ๊ายบายนะ
เอาบ๊ายบายปู
บ๊ายบาย ไม่ดูแล้ว
มาเดินตรงนี้มันตกกระปรกกันตรงนั้นอ่ะ
อุ้ย
นี่เดินแต่นี่ปูเต็มเลยนี่ พ่อเหยียบมาแล้ว
อะไรพอเหยียบปูตายหมดแล้ว
เหยียบปู
ใกล้ๆตรงนี้
อืม
จะฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะฝั่งนี้
ไม่หรอกบางทีมันเป็นเปลือกหอยกัน
เออนั่นน่ะ
เปลือกหอยมันแตก
นี่ตัวตัวใหญ่ ตัวใหญ่นี่คุณคุ้นไหม
ดูเร็ว
เออลึกอ่ะ
อะไร
ปูตัวใหญ่นี่ นี่ปูตัวใหญ่มาก
นั่นอะไร
นี่นี่นี่รูนี้ตัวใหญ่
ว้า
รูใหญ่นะ ไป
บ้านปูตัวใหญ่มาก
ว่าจัง
นี่ก็ตัวใหญ่ นี่ไง
ว้า
อืม
นี่ด้วยนี่ด้วย
แม่ปูไหมอ่ะ
น่าว่ามันนะ
ฝั่งนี้ได้ ฝั่งนี้ก็ได้ น้องอยากไปบ้าน
นี่เต็มเลยนะ
แล้ว
ลูกเต็มด้วยเนาะช่วงนี้เกินลูกจังนะ
เป็นที่อนุบาลนะว่ะ
เออตัวช่วงนี้คนไม่มาเลยคนหน่อยมันก็เลยขึ้น
ใช่คนน้อยขึ้นมาเต็มเลย
เออน่าขึ้นวางไกลจัง
อืม
มันเลยหลอดมา
เออใช่มันเลยร้อนมาก
ปกติคนจะเดินมาทุกคนคนเดินทุกวันนะ
เหยียบตายหมด
มามันไม่มันเลยไม่ขึ้นมาหันเรา
อะไร
ไอ้ปูนี้น่าจะขยายพันธุ์เร็วเนาะ ไม่ก็ไม่รุ่นพันธุ์เนาะ
ฟังฟัง
อืมไป
ฟังฝั่งนี้
ไปไปเล่นน้ำดีกว่าร่มแล้ว
อืมต้องเหมือนพูดดีกว่าไม่สิ
เออ
ไปเปลี่ยนชุด
เปลี่ยนชุดเล่นน้ำ